นั่งรอ นั่งนั่งตรงไหนเนี่ยฟุกฟุกนั่ง นั่ง ฟุก นั่งยัง ยังไม่นั่งเลยฟุกยังไม่นั่งเลย นั่ง ฟุกนั่งแล้ว ฟุก อ่ะไม่นั่งอันนี้อันนี้คือนั่งของฟุกแล้วใช่ไหม เจ็บ ให้ดูดีบ้างดิ้งลงมา ไม่ ไม่แย่ง ฟุกมาฟุก ฟุกมานี่ฟุกนั่งเออดีมาก ทำไมกินแรงจัง โอ้ขอโทษ ฟุกมา โอ้โห ฟุกนั่งยัง ฟุกนั่งก่อนฟุกเหยียบมานั่งก่อน เหยียบมานั่งก่อน นี่นั่งแล้วใช่ไหม อืม ลุกดิ ดูดุกดิกเขากินเรียบร้อยฟุกไม่เห็นนั่งกินเรียบร้อยเลย ฟุกนั่งยัง